สวัสดีค่ะเพชรนะคะ วันนี้เพชรก็จะมาอ่านข่าวอีกเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้เป็นวันที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เพชรก็จะมาอ่านข่าวเรื่องเพื่อนบ้านดุคว้าไม้กวาดฟาดหมาพุดเดิ้ลเลือดอาบ โมโหขับถ่ายสกปรกหน้าบ้านนะคะ ก็เหตุเกิดที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เรื่องมันเป็นมาอยู่ว่า นางจันดีได้กล่าวว่าปกติเนี่ยน้องสาวก็จะนำหมาไปฝากเลี้ยงนะคะ แล้วก็ไปทำงานส่วนตนเนี่ยก็ขายของชำนะคะ บ้านที่เกิดเหตุก็อยู่ตรงกันข้ามนะคะ ก็ แบบว่าวันนี้ค่ะแบบเหมือนหมาที่ไปถูกฝากเลี้ยงเนี่ยมันหลุดออกมาค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหลุดอีท่าไหนนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบไปบ้านที่เกิดเหตุนะคะ แล้วเหมือนจะไปขี้หน้าบ้านเขานะคะ ทุกคนแล้วก็เอ่อผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากก็เลยหยิบไม้กวาดมาตีน้องนะคะ แบบเลือดกระอักเลยนะคะ ทุกคนแบบออกทางปากแล้วก็หูเลยนะคะ ทุกคนแบบน่ากลัวมากเลยนะคะ ก็ ตนเนี่ยเรียกหมากลับบ้านแต่หมาก็ไม่ยอมกลับมานะคะ จึงออกตามหาค่ะ แล้วก็เห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังจะตีหมาอยู่นะคะ จึงเข้าไปห้ามแล้วก็บอกว่าทำไมต้องตีด้วยเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ผู้ก่อเหตุก็ได้บอกว่า ตีเพื่อสั่งสอนอ้างว่าหมามันมาขี้ใส่หน้าบ้านสกปรกนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยน้องสาวก็นำหมานะคะ ไปสัตวไปหาสัตวแพทย์นะคะ ก็สัตวแพทย์เนี่ยบอกว่าควรแจ้งความนะคะ แต่ว่าตนเนี่ยก็ไม่กล้าแจ้งความเพราะแบบเป็นญาติกันนะคะ ทุกคนกลัวว่าจะเกิดเรื่องอะไรมากมายขึ้นนะคะ ก็ สุดท้ายก็ไม่ได้แจ้งความนะคะ แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะเออแบบว่า ใช้จ่ายค่าเสียหายนี้ให้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องก็กะโหลกร้าว รับรู้ตอบสนองได้แล้ว แต่ดวงตายังมองไม่ชัด อาการเจ็บขาดีขึ้นหมออาจจะถอดน้ำเกลือในเร็วๆนี้นะคะ ก็สำหรับข่าวนี้เพชรคิดว่าการที่เราแบบอยู่กับชุมชุมชนเยอะๆนะคะ แบบหรือมีผู้คนมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนข้างบ้านอย่างเงี้ยเราก็ควรดูแลหมาตัวเองให้ดีนะคะ แบบยิ่งเป็นหมาพุดเดิ้ลนะคะ แบบตัวเล็กๆมันแต่ว่าในข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันออกทางไหนนะคะ แบบบางทีอาจจะมุดรั้วหรือแบบเราลืมปิดประตูแล้วมันแบบออกไปอย่างนี้นะคะ มันอาจจะแบบสร้างความเสียหายให้คนอื่นได้นะคะ แต่ว่าในกรณีเออผู้ก่อเหตุเนี่ยแบบเพชรคิดว่าทำรุนแรงไปนะคะ เพราะว่าแทนที่เราแบบควรจะแบบไปตามหาเจ้าของหมาหรือแบบเรียกเจ้าหน้าที่นะคะ แบบช่วยแบบออกตามหาแบบเจ้าของหมาอย่างนี้นะคะว่าแบบเป็นหมาใครอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไปสิ่งที่หมาทำกับตนนะคะ ก็เพชรคิดว่าการที่เออผู้ก่อเหตุอะทำอย่างนี้นะคะ มันไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะคะ ก็ต้องใช้จ่ายค่าเสียหายอีกมากมายนะคะ แทนที่จะแบบว่าเออไปตามหาเจ้าของแล้วก็แบบจบกันไปอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้เพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ